สวัสดีครับน้องจากร้าน 39 Fire Store นะครับ มาพบกันใน EP ที่ 4 นะฮะ EP นี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ ค่อนข้าง อาจจะซีเรียสนิดนึง แต่ก็เดี๋ยว EP ต่อไปก็จะสบายๆแล้วครับผมEP จาก EP ที่ 3 เนี่ย ผมบอกจะมาพูดถึงเรื่องโป๊ะนะครับ โป๊ะของมือไฟ เอาเฉพาะ มือไฟอย่างเดียว จะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ หรือ Feuerhand ของเรานะครับ ก็ ต้องบอกว่า โป๊ะของมือไฟเนี่ย เราจะเห็น กันใน หลายๆรูปแบบนะครับ ที่เห็นป้ายที่เขียนว่า Jena ER Glass เห็นไหมฮะ มีตัวเล็กๆ Scott Feuerhand มีตัวเลขบอก ในหลายเรื่องนะครับนี่ฮะ เอาล่ะ ที่ผมให้ดูเนี่ยก็จะมีค่อนข้างที่จะ มีความแตกต่างและละเอียด detail กันพอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับผม ก็วันนี้จะมาพูดโดยที่พยายามสรุป ให้ได้ใจความ แล้วก็เข้าใจง่ายๆกันนะครับผม อันนี้ เห็นภาพชัดนะฮะ ต้องบอกว่า บริษัทที่ผลิตเนี่ยที่ผลิตโป๊ะให้มือไฟเนี่ยครับ ชื่อว่า Schott and Olsen Schott and Olsen ซึ่ง Olsen ผมหาความหมายของในภาษาของเยอรมันแปลว่าเหมือนสหายเหมือนพรรคพวก Schott แล้วก็พรรคพวกซึ่งเขาเนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิต เรื่องเกี่ยวกับแก้ว ให้กับโรงงานที่ผลิตตะเกียงในเยอรมันเนี่ยมานานมากเลยครับมาก็ น่าจะเริ่มประมาณ 8 กว่าๆนะครับ แล้วก็ ส่งให้กับตะเกียงต่างๆที่ผลิตในเยอรมัน อันดับแรกที่เราเห็นนี่เลยคือ เราจะแยกเป็นปีอย่างนี้ก่อนนะครับ ในช่วงถึงปีหนึ่งเอาตั้งแต่ 1902 1945 เนี่ยเขาเริ่มผลิตมาเนี่ย ต้องบอกว่า ลักษณะเอาลักษณะดีกว่า ลักษณะที่ช็อตพิมพ์ทำโป๊ะให้กับมือไฟเนี่ยครับ เนี่ย ในยุค ถึงปี 1945 นะฮะเนี่ยฮะลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้เขาจะเขียนว่า Jena Glass เห็นไหมครับ จีน่านี่คือเมืองนะครับ เมืองที่ผลิตนะครับ ชื่อของเมืองที่ผลิตนะครับ หรือที่ภาษาตะเกียงนู้นเราเรียกว่าโป๊ะสามตราสวยๆเนี่ยอันนี้ฮะ บ่งบอกเลยว่าถ้าตะเกียงตัวไหนใส่กับโป๊ะตัวนี้เนี่ยหรือลักษณะป้ายสกรีนแบบนี้ครับ ก็จะเป็นอยู่ในก่อนในช่วงต่ำจากปี 1945 ลงมา เอาง่ายๆอย่างนี้แล้วกันครับต่ำจากปี 19เห็นไหมผลิตในเมืองจีน่านะฮะ Jena Glass ออกเสียงว่าช็อตนะฮะ SCHOTT นะฮะ แล้วก็เห็นไหมฮะ ชอตเขาจะมีคำว่า and ตรงดูสังเกตป้ายตรงกลางนะฮะ and โอ จะเขียนว่าโอเซนนะฮะ เดี๋ยวนะฮะใช่เจน GEN เจน นะฮะเห็นไหมฮะ จะเป็นตัวย่อเจนโอเซนนะฮะก็คือชอตแอนสหายนะพูดกันง่ายๆครับเอาแบบไม่ต้องแบบ อะไรมากมายนะฮะนี่ฮะผลิตในเมืองเจนาที่เยอรมัน นี่ครับคือประวัติ ความเป็นมาป้ายแรก เขาเลิกทำไปในป้ายลักษณะแบบนี้นะฮะก็จะหยุดทำไปในปี 1945 นะฮะ นี่อันนี้ พอหลังจากปี 1945 เนี่ย เขาเรียกว่า ย้ายฐานการผลิตโทษทีนะครับย้ายฐานการผลิต ย้ายฐานการผลิตไปที่เมืองไมซ์หลังจากนั้นนะฮะหลังจากปี 1945 นะครับผมเขาก็ย้ายฐานการผลิตมาที่เมืองไมซ์ก็เริ่มตั้งแต่ปีประมาณ 1946 นะฮะ ภายใต้การดูแลของรัฐบาล รัฐบาลคอมมิวนิสต์นะที่ขึ้นต้นด้วย AUER เราจะเคยเห็นโป๊ะ AUER กันที่เราเคยP40 อะไรอย่างเงี้ยครับผมทีนี้พอย้ายมาอยู่ภายใต้การ ผลิตของ AUER ของรัฐบาลแล้วเนี่ย เขาก็ได้ทำสัญญากับ มือไฟแล้วก็เกรซเนี่ยก็มาจาก Ehrlich and Grace ที่ทำของโป๊ะของเปโตรแม็กนะครับคือสัญญาเนี้ยทำใน 10 ปีสัญญาเขามี 10 ปีหลังจากย้ายฐานการผลิตแล้วครับเขาก็เริ่มทำสัญญาเลยก็คือโป๊ะที่เราจะเห็นเนี่ย หลังจากปี 1945 ไม่รู้ว่าอันนี้มันเห็นชัดหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ฮะ จะเห็นว่ามีคำว่า AUER อยู่นะครับ AUER อยู่เนี่ยครับ275เนี่ยที่เห็นนะฮะ Made in Germany นะครับ นี่นะฮะ นี่ในช่วงของ ที่ย้ายมารวมฐานการผลิตที่เมืองไมซ์นะฮะเมืองไมซ์ก็คือจะเป็นตัวนี้เขาจะมีสัญญาอยู่10 ปี 10 ปีก็ในช่วงพูดง่ายๆว่า1ทศวรรษที่ 1950 ถึง 1960 ครับผม ลักษณะที่เราจะสังเกตได้ว่ามันเป็นเมืองสไมล์ยังไงนะฮะ ดูนะครับในป้ายวงกลมในป้ายสี่เหลี่ยม เขาจะเขียนว่าสกอต ช็อตไม่ใช่สกอตนะโทษทีนะครับ Schott and Gen นี่นะฮะแล้วข้างล่างเป็นไมซ์นี่คือย้ายเมืองแล้ว แต่อยู่ภายใต้ฐานการผลิตของเออร์ เออร์นี่เป็นชื่อของนักเคมีคาร์ลเอิร์ลนะครับเป็นผู้คิดค้น การทำแก้วเขาเก่งมากนะเกี่ยวเรื่องกับทำแก้วยุทธภัณฑ์ทางทหารเช่นเลนส์นักบินกระจกรถถังอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับ เออได้มาจากคาร์ลเอิร์ลแต่มีชื่อด้านหลังนี่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับต้องบอกเลยว่า เนี่ยครับมีที่มาที่ไป นี่พอในยุค 1950 ถึง 1960 เป็นโป๊ะเคลือบและสกรีนดำเห็นไหมฮะมีคำว่า Miles แต่ก่อนหน้านี้ที่เราเห็นกันเนี่ยฮะ ในยุคช่วงปี 1945 จะไม่มีคำว่า Miles จะเป็นแค่จีน่าเห็นไหมครับ จีน่า Glass นี่นะฮะ นี่ฮะลักษณะสังเกตก็อย่างที่เราเห็นกันเช่น ตัว อย่างนี้ในช่วงที่ทำสัญญา เป็น มาย้ายมาอยู่ฐานผลิตกับเออร์นะฮะ ผมเรียกว่าเออร์แล้วกันพูดง่ายๆนะฮะเดี๋ยวผมดู สกรีนก่อน ซึ่งตัวนี้โหมันก็ เดี๋ยวขอส่งดูก่อนนะฮะเพราะว่ามันจะมีแบบเคลือบนะฮะ เคลือบ ตัวนี้เห็นชัดเป็นโพใส เคลือบจาง ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะฮะเคลือบจางนะฮะเขาจะเป็นเหมือนการเคลือบด้วยความร้อนนะฮะซึ่งจะหลุดออกยากมากนะฮะในป้ายแบบนี้นะอยู่ใน10 ปีนะที่ทำอยู่กับเอิร์ลนะฮะ นี่ฮะ นี่นะฮะ หลังจากนั้น เขา ที่เปลี่ยนไปนะฮะหลังจากนั้นนะฮะ ขยับมา เป็นป้ายแบบนี้แต่สังเกตเห็นไหมครับตรงใต้สี่เหลี่ยมเนี่ย จะไม่มี and Jane Oz แล้วจะเป็น Short Mile และข้างล่างเขียนว่า Gina Glass เห็นไหมฮะต่างกันนะฮะ เห็นไหมฮะ จะมีตัวหนังสือออกมาแล้วภายในตัวผมให้ดูรุ่นแรกๆก่อนนี่รุ่นนี้สีแดงอยู่นี่ เห็นไหมครับ อยู่ในป้ายสี่เหลี่ยมสังเกตนะฮะ and Jane ปึ๊บ ส่วนนี้ ไม่มี and Jane แล้วจะเป็น Gina Glass ออกมา ก็คือรูปทรง หรือ การฐานการผลิตเขาก็จะย้ายออกมานะครับพอหมดสัญญาแล้วนะฮะนี่นะครับ ลักษณะช่วงแรกๆเขาจะเป็นรูปออกไข่กว่า ไข่กว่า พอหมดจากช่วงสัญญา เนี่ยเป็นรูปไข่กว่าปึ๊บ เหมือนมือจะสั่นนะหัวตกนะฮะ ปึ๊บแล้วก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้คล้ายๆผลแอปเปิล เห็นไหมครับปึ๊บ แล้วก็มาเป็น นี่ รูปทรง กระบอกออกกระบอกนะฮะเห็นไหมฮะจะเปลี่ยนป้ายตรงสี่เหลี่ยมแล้วเป็น ซูเพล็กแล้วนะโทษทีนะถ้าออกเสียง นี่ฮะคือยุคถึงยุคปัจจุบัน ยุคปัจจุบัน นี่นะฮะ ยุคปัจจุบันทีนี้ปีไหนล่ะ อย่างนี้ปีไหนผลิตปีไหนต้องบอกว่า เริ่มตั้งแต่เรามี3โป๊ะ3ใบนี้ แยกง่ายๆ โป๊ะ3ใบนี้ เคลือบสี เริ่มมาไม่มีตัวหนังสือข้างล่างนะฮะตัวในป้ายสี่เหลี่ยมยังเขียนว่า เมืองไม้เฉยๆนะฮะปึ๊บ เปลี่ยนมาเป็นยุคที่2นะฮะ ปึ๊บ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ปัจจุบันจนถึงปัจจุบันนะฮะนี่ตัวนี้นะครับ ถามว่า ในปี 1950 เนี่ยอ่ะ175 เหมือนกันเห็นไหมฮะ จะไม่มีคำว่าจีน่าอยู่ข้างล่างนะฮะนี่ 175 เหมือนกัน 2 ยุค ผมตัด ก่อนปี 1945 คือตัวสีแดงเนี่ยออกไปก่อนนะฮะจะได้เข้าใจว่าถ้าป้ายแบบนี้ต่ำกว่าปี 1945 แล้วกัน หลังจาก 1945 มาเริ่มเป็นตัวนี้ก่อน เริ่มเป็นตัวนี้ เริ่มเป็นตัวลักษณะแบบนี้นะฮะ ปึ๊บถัดมา ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ ปีต่อมา 70 60 7 60 70 อยู่ประมาณนี้ฮะก็จะมีไม่เยอะโป๊ะแบบนี้จะไม่ถ้าสังเกตจริงเราจะนานๆก็เจอทีแต่บางทีเราอาจจะสังเกตว่ามันจะเป็นในรูปเดียวแล้วแต่ลักษณะทรงไม่เหมือนกันนะฮะ นี่ เดี๋ยวผมเอาปีที่มันชัดๆเลยดีกว่า จะได้ เข้าใจนะฮะเอาละนี่ผมมีตัวหนังสือผมไม่ได้ มั่ว เห็นนะฮะ แต่อาการอธิบายผม ลองมาฟังกันดูจะได้เผื่อเข้าใจนะพูดง่ายๆว่า ในยุคแรกเนี่ยประมาณช่วงทศวรรษที่60เนี่ย นี่60นะฮะนี่ทศวรรษ60เป็นแบบนี้ ทศวรรษที่60เป็นแบบนี้ นี่แบบนี้นะฮะ ยุค70ถึง80เป็นแบบนี้นะครับ หลังจากปี80มา เริ่มเป็นแบบนี้นะครับ จนถึงปัจจุบันนะฮะก็คือ ผมว่าไม่ใช่ตั้งแต่ปี 90 แล้วกันตัวนี้น่าจะเริ่มปี 90 เขาเขียนไว้เลยซิน 90 นะฮะ All the Gold Product Shot Glass นี่ฮะ เป็นตัวนี้เลย ย้ายมาเป็นตัวนี้เลยนะฮะ นี่เราก็จะเข้าใจแล้วอ๋อมันมี3ทรงนะ ที่เราเห็นกันมันอาจจะคล้ายๆกันแต่จริงๆแล้วมันแตกต่างกันอยู่นะฮะ3ทรงนี่ตัวหนังสือรายละเอียดต่างๆนะฮะ ก็ผมจะบอกว่า ถ้าสรุปง่ายๆก็คือว่าเราดูโป๊ะ ป้ายนี้เฮ้ยอันนี้ต่ำกว่าปี 1945เดี๋ยวค่อยไปคุยกันถึงเรื่องตะเกียงใน EP ต่อๆไปนะฮะเนี่ยเราจะเห็นโป๊ะตัวนี้ปึ้งเอ้ยต่ำกว่าปี 1945 แน่จากนั้นจะเริ่มจาก 1933 1933 หรืออาจจะก่อนหน้านั้นนิดหน่อยครับแต่ผลิตโดย ชอตจีน่า ชอตแอนเจน จีน่านะฮะเมืองจีน่านะฮะจีน่าคือเมืองนะฮะเมืองที่ผลิตนะฮะ เมืองที่เริ่มต้นขึ้นมาขยับขึ้นมา ทศวรรษที่60หลังสงครามและ หลังสงครามก็จะเป็นแบบนี้หลังสงครามก็จะเป็นแบบนี้มาก่อน สั้นๆโป๊ะของ Earl Fireproof เนี่ย P40 เนี่ยที่เขียนไว้ตรงนี้เห็นไหมฮะ จะค่อนข้าง หาพบเจอยากหน่อย หาพบเจอยากหน่อยเพราะทำออกมาในช่วงเวลาสั้นๆนะฮะดูนะฮะ ลักษณะของโป๊ะก็จะดูแบบออกจะกลมๆนิดนึงนะฮะเนี่ย ถัดมาอีกหนึ่งเจน ช่วงทศวรรษที่60เริ่มปี19พูดง่ายๆว่าปี1960แล้วกัน ก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะ เปลี่ยนป้ายแล้ว เป็นแบบนี้แล้วนะครับเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ฮะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ดึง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  เป็นแบบนี้แล้วนะฮะ แล้วก็70 1970 1980จนถึงปี 90 แล้วกันผมพูดง่ายๆอยู่ประมาณนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะป้ายลักษณะก็จะต่างกัน เมืองไมส์ คือฐานการผลิตเนี่ยพอเขาย้ายมาเขาก็จะใช้ป้ายประมาณนี้เลยฮะ แต่ว่าจีน่ากลาสเนี่ยก็จะเป็นคำว่า ดั้งเดิมของเขาซะมากกว่าอะไรอย่างนี้นะฮะผม นี่คือ จนถึงประมาณปี 90 แล้วกันก่อนปี 90 แล้วกันครับตั้งแต่ 70 80 จนก่อนปี 90 หลังจากปี 90 ไป เป็นแบบนี้แล้วครับดูเป็นแบบนี้แล้ว ฮะ จำง่ายๆเลยครับก่อน 1945 แบบนี้ ขยับมาเป็นป้ายแบบนี้ ช่วง 1950 ถึง 1960 เป็นแบบนี้ ต่อไป 1961 60 70 ยุคต่อมาก็ประมาณยุคต่อมา60 70ก็อยู่ประมาณนี้ 80 90 ก็จะเป็นแบบนี้แล้วมีคำว่าจีน่าใต้ป้ายสี่เหลี่ยมอีกทีหนึ่ง จาก 90 มาจนถึงปัจจุบันก็จะเป็นแบบนี้ ที่ผมแยกให้แบบนี้เพื่อจะได้เข้าใจใน EP ต่อๆไปว่าเฮ้ย เราก็จะคัดแยกตะเกียงได้แล้วแต่ถ้าถามว่าเอ๊ะ พี่แล้วมันสลับกันได้ไหมสลับกันได้ครับผมสลับกันได้เพียงแต่ว่าพอเรารู้หลักแล้วเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าโป๊ะที่เรามีเนี่ย ควรอยู่กับตะเกียงยุคไหน ป้ายต่างๆบอกถึงอะไร ยี่ห้อต่างๆสัญลักษณ์เล็กๆน้อยๆเนี่ยย้ายไป ฐานการผลิตอยู่ที่ไหนเป็นเวสต์เยอรมนีตะวันตกเห็นไหมครับก็จะต่างกันจากป้ายที่เราเคยเห็น Made in Germany จะมี detail ต่างๆกันนะฮะ คือรายละเอียดเนี่ยถ้าใครสงสัยยังไงหรือว่าจะขอข้อมูลเนี่ยผมก็ยินดีนะครับถ้าเกิดผมอธิบายแล้วไม่เข้าใจต้องขอโทษด้วยนะ ซึ่งเป็นความเข้าใจในส่วนตัวแล้วก็พยายามที่อธิบายในการดูโป๊ะเบื้องต้นนะครับโป๊ะของตะเกียงสำคัญนะโป๊ะบางโป๊ะหายากกว่าตะเกียงราคาอาจจะแพงกว่าด้วยซ้ำฮะเช่นโป๊ะที่มีลักษณะ สีดำแบบเนี้ยเนี่ยทรงเนี้ยเนี่ย1945อะไรที่เราเห็นเนี่ยครับ ป้ายมันอาจจะหลุดไปบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วสีที่เขาใช้เนี่ยในช่วงปีเนี่ยเขาจะเป็นพวก ผมขอเปิด โพยแป๊บหนึ่งนะฮะ พูดง่ายๆว่าเคมีเนี่ยดูนะฮะ เดี๋ยวไม่เห็นปุ๊บเคมีด้านนี้ นี่นะฮะนี่ สี blue สี blue สี blue ปุ๊บนี่ฮะ สี blue โคบอลต์ออกไซด์โครเมียมออกไซด์ bright green สีที่เขาทำมาแล้วก็จะมีทาง เคมีออกมาซึ่งเป็นสูตรผสม ซึ่งผมคงไม่ลงรายละเอียดไปขนาดนั้นนะฮะเพียงแต่ว่าพอเราแยกปีจากโป๊ะได้เนี่ยเราก็จะค่อนข้างที่จะ เลือกเฟ้นตะเกียงตรงได้หรือว่าโป๊ะที่มีอยู่อาจจะสลับกับตะเกียงให้มันถูกให้มันตรงกับรุ่นกับปีแต่ส่วนการดูตะเกียงเนี่ยก็จะเป็นใน EP ต่อไปทีนี้ อีกเรื่องหนึ่ง มาดูในเรื่องของโป๊ะเอ้ยสีของโป๊ะโทษทีครับสีของโป๊ะนะฮะ นี่ สีในตารางชาร์ตเนี้ยเขาก็จะบอกว่า cord color cord color ใช้กับอะไรอันนี้ใช้กับหน่วยดับเพลิง ทหารเรือเห็นไหมฮะ marine ทหารเรือ รางรถไฟถนนที่เป็นรถไฟเห็นไหมครับนี่ทีนี้แหละ ผมก็จะมา คร่าวๆให้ฟังนะฮะ สมมุติ สีใส สีใสสีใสผมเปิดโพยแป๊บหนึ่งนะฮะเราจะได้เข้าใจว่าไอ้สีเนี่ยสมัยก่อนมันมีความหมาย ยังไง หรือ นี่ผมแปลมาแล้ว นี่นะฮะผมแปลมาแล้ว ดูไว้เผื่อใครอยากจะครอป เอาไปไว้ดูว่าสีแต่ละสีมันมีความหมายยังไงนะฮะ นี่นะฮะปึ๊บ ถ้าโป๊ะใสขาวนะฮะในสำหรับหน่วยดับเพลิงเนี่ยขออนุญาตอ่านแบบตรงๆเลยนะฮะก็คือส่องสว่างสำหรับหน่วยดับเพลิงคือส่องสว่างทั่วไปสำหรับนาวิกโยธินหรือกองทัพเรือเนี่ยก็จะอยู่ตรง สมอเสา แล้วก็เป็นไฟบอกปกตินะฮะส่วนทางรถไฟ หรือทางหลวงเนี่ยโป๊ะใสเนี่ยก็ใช้เป็นสัญญาณมือ สัญญาณมือสัญญาณมือ ต่อไปโป๊ะสีแดงในทางหน่วยดับเพลิงที่ทำออกมาเนี่ยก็จะเป็นสำหรับ หัวหน้าวิศวกรหรืออันตรายห้ามข้ามท่อเป็นการแจ้งเตือน ส่วนในทางของด้านกองทัพหรือกองทัพเรือเนี่ยก็จะเป็น port โคมไฟ port ก็จะเป็นสีแดงนะฮะ port ก็ท่าเรือเนี่ยครับเขาแปลไว้ให้ ส่วนในทางรถไฟหรือรถรางเนี่ยก็จะเป็นว่าหยุดอันตราย ส่วนสีฟ้า ก็จะเป็นในส่วนของอาสาสมัครในทางของดับเพลิงนะฮะในทางของดับเพลิงเข้าใจตรงที่ดูจากนี้ด้วยนะฮะ หรืออาสาสมัครวิศวกรหรืออาสาสมัครนะ นี่นะฮะ ส่วนถ้าอยู่บนเรือเนี่ยโป๊ะสีน้ำเงินหมายถึงว่ากัปตันบนเรือนะฮะแสดงตำแหน่งของกัปตันบนเรือนะครับผมแล้วถ้าทางรถไฟทางหลวงเนี่ยก็คือห้ามเคลื่อนย้ายหรือว่า ห้ามเคลื่อนย้ายสิ่งของที่ห้ามเคลื่อนย้ายในที่ทำงานนะฮะก็จะเป็นโป๊ะสีน้ำเงินที่วางไว้ที่ติดตั้งไว้นะฮะ ส่วนโป๊ะเขียว โป๊ะเขียว โป๊ะเขียวก็จะเป็นของโฟร์แมนในทางด้านดับเพลิงนะฮะตารางเราจะดูจากด้านบนลงมานะฮะ ถ้าในของเรือก็จะเป็นโคมไฟทางด้านกาบขวา ส่วนทางรถไฟหรือทางหลวงเนี่ยก็จะเป็นการกำลังดำเนินการอยู่ ใช้งานอยู่ ใช้งานอยู่ส่วนสีเหลือง นะก็เป็นผู้ช่วยโฟร์แมนนะฮะในเรื่องของในทางหน่วยดับเพลิงทางนาวิกโยธินก็เป็นไฟด้านข้างนะฮะวิ่งอยู่ด้านข้างนะฮะไฟด้านข้างส่วน ทางหลวงหรือทางรถไฟก็ระวังเตรียมหยุดนะสี ของโป๊ะที่จะบอกกันนะฮะ เอาล่ะ เนื่องจากว่าเรื่องของโป๊ะเนี่ยเป็นรายละเอียดที่ค่อนข้าง เยอะมีทั้งขนาด น้ำหนัก โอ้โหมีหลายๆอย่างเลยแต่ผมก็สรุปมาสั้นๆและให้ได้ใจความว่าปีนี้ ถึงปี 1945 ตั้งแต่ผลิตเริ่ม 1933 ก็ได้ ถึงปี 1945 ป้ายก็ลักษณะแบบนี้ฮะ ถัดมาก็เป็นแบบนี้ ย้ายฐานการผลิตไปที่เมืองไม ได้เซ็นสัญญา 10 ปีกับทางมือไฟหลังจากนั้นแล้วก็มาเป็นจีน่า ก็ทรงนี้ จนถึงปี 60 ก็จะเป็นลักษณะนี้70 80 90 ก็จะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมครับ ต่อไป 90 จนถึงปัจจุบันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เอาละทรงรูปทรงต่างๆ ก็ วันนี้ต้องบอกว่าโหศึกษาข้อมูลผมพยายามอธิบายแต่ถ้า บางทีไม่เข้าใจหรืออะไรเงี้ยครับต้องขออภัยทางพี่ๆไว้ด้วยแต่ว่าผมคิดว่าผมพยายามแยกไทม์ไลน์กันแบบง่ายๆแล้วกันและหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยมาใส่รายละเอียดกันอีกทีว่าผมก็จะพูดในคลิปต่อไปว่าอ๋อโป๊ะสีนี้โป๊ะแบบนี้ตะเกียงตัวเนี้ยผลิต ในช่วงปีไหนปีไหนโป๊ะเป็นแบบไหนทีนี้เราจะได้เห็นความถูกต้องถึงเวลาเราไปซื้อหรือสะสมหรือว่าเราดูตะเกียงเนี่ยมูลค่าของมันเนี่ยโป๊ะตรงรุ่นตรงปีตะเกียงถูกตรงปีเฮ้ยโหอันนี้น่าสะสมน่าซื้อเราก็ ไม่ใช่โป๊ะปีนึงเอาโป๊ะอื่นมาเปลี่ยนให้เราบ้างหรืออะไรเงี้ยครับซึ่งบางทีเนี่ย มันก็ อาจจะทำให้มูลค่าหรือตะเกียงมันผิดพลาดไปทั้งที่บางทีเรามีโป๊ะที่มันตรงกันอยู่แต่อาจสลับตัวกันอยู่อย่างเงี้ยครับ ถ้าดูในคลิปของผมเนี่ยก็อาจจะพอเข้าใจในช่วงของปีหรือว่าเราแม่นในเรื่องของปีแล้วยังขาดในเรื่องของโป๊ะ อ่ะก็คลิปผมก็อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากประสบการณ์ที่ผม หาซื้อมาโอ้ ค่อนข้างเยอะเลยฮะ โอ้ นี่ครับก็มีทั้งคือเขาบอกว่าถ้าเป็นมีจีน่าอยู่ข้างล่างเนี่ยการเคลือบเนี่ยจะสู้แบบนี้ไม่ได้ สีจะสดกว่าเห็นไหมที่ไม่มีป้ายจีน่าข้างล่างซึ่งมันปีเก่ากว่าและทรงมันต่างกัน แดงเหมือนกันแต่ทรงมาดูป้อมๆกว่า อันนี้จะปีหลังๆเขาเรียกว่าสารเคมีมันอาจจะสู้กันไม่ได้หรือประมาณนี้นะฮะแต่ผมก็เห็นอยู่หลายใบเหมือนกันว่าบางทีเนี่ยตัวที่มีคำว่าจีน่าข้างล่างหรือเคลือบสีเนี่ยจะมีสีจางบ้างลอกง่ายบ้าง แต่ ตัวที่เป็น จีน่าตัวป้ายสี่เหลี่ยมที่ไม่มีคำว่าจีน่าตัวเล็กๆด้านล่างเนี่ยนะฮะ ก็โว้ สวยๆ ก็เยอะนะอันนี้คือที่ผมเก็บไว้เป็นข้อมูล สำหรับ พี่ๆผมก็เก็บไว้มีคือพยายามหาข้อมูลมาให้ได้มากที่สุดนะทั้งใช้ และไม่ใช้นี่175ต่างๆสีต่างๆก็พอที่จะมาเป็นข้อมูลเบื้องต้นให้กับพี่ๆนักสะสมตะเกียงหรือคนที่ติดตามใน EP นี้อยู่นะครับ EP ต่อไปก็ ผมจะมาพูดกันถึงตัว 175 แทบจะเกือบครบทุกตัวแต่ว่าที่ผมมีนี่น่าจะบ่งบอกปีที่ผลิตได้ค่อนข้าง พอสมควรเลยครับถ้ายังไงเนี่ยวันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณพี่ๆมากครับเม้นหรือแสดงอะไรมาก็ได้ครับว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจหรืออยากให้ทำใหม่หรือ นี่ก็ครั้งแรกที่ผมอธิบายปุ๊บแบบเป็นจริงๆจังๆนะฮะเพราะบางทีเนี่ย โอ้โหบางทีอธิบาย ให้ลูกค้าหรือพี่ที่สนิทกันเขารู้มาซื้อเวลามาซื้อกับผมก็ ไม่ได้สนใจว่าโป๊ะมันคืออะไรเอาอยากได้โป๊ะแดง อยากได้โป๊ะสีนี้อยากได้โป๊ะสีเขียวอยากได้โป๊ะสีอะไรเงี้ยมันก็ แต่พอเห็นความหมายแล้วอะไรแล้วเนี่ยก็จะได้เข้าใจว่ามันควรจะอยู่กับตัวไหนอะไรยังไงอย่างนี้ครับผมแต่สลับกันได้ไม่ผิดนะครับสำหรับคนที่มีอยู่แล้วอยากจะเปลี่ยน ตามสบายเลยครับผมอันนี้ตาม การสะสมส่วนตัวเลยในส่วนตัวผมมีหน้าที่ได้อธิบายแล้วก็ สนุกครับเนี่ยแค่เรื่องโป๊ะอย่างเดียวเนี่ยโห เป็นวันเหมือนกันฮะเราได้รู้เลยว่าอ๋อมันย้ายมันยังไงอะไรยังไงมันผมมีเปลี่ยนเมืองมาซึ่งบางทีเราเล่นใหม่ๆยังไม่รู้เลยโอ้อะไรวะเนี่ยป้ายมันเปลี่ยนไปเรื่อยเลยนะเล็กๆน้อยๆเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็วันนี้ก็ เท่านี้ครับผมขอบพระคุณมากครับที่ฟังจนจบนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ